สวัสดีครับชิปครับ เมื่อไร้อาชีพทำให้ไม่มี skill และโดนดูถูก แต่ตัวเอกกลับมองว่ามันทำให้เขาไม่มีข้อจำกัด หรือข้อผูกมัดในอาชีพใดๆ กับเรื่อง Mushoku no Eiyuu: Betsu ni Skill Nanka Iranakatta n da ga และในชื่อภาษาอังกฤษของเขานะครับก็คือ Hero Without a Class Who Even Needs Skills และในชื่อภาษาไทยก็คือผู้กล้าไร้อาชีพ อนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแอคชั่นผจญภัยแฟนตาซี โดยเรื่องย่อของเขานะครับอาเรลเด็กชายที่กำลังจะได้รับพรอาชีพ โดยในโลกนี้เด็กที่อายุ สิบ ขวบ ทุกคนก็จะได้รับพรอาชีพ ซึ่งอาชีพที่ได้นั้นก็จะต่างกันไป โดยตัวของอาเรลนั้น มีพ่อที่มีอาชีพในด้านเวทระดับสูง และมีแม่ที่มีทักษะในด้านดาบระดับสูงด้วยเช่นเดียวกัน แต่ตัวเขานั้นกลับกลายเป็นคนที่ได้รับพรไร้อาชีพ ที่ใครต่างได้ยินก็มักจะดูถูก แต่อาเรลนั้นกลับมองว่านี่เป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นไม่มีข้อจำกัดในด้านอาชีพ และการเริ่มฝึกฝนต่างๆของอาเรลก็ได้เริ่มต้นขึ้น แล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมสนใจกันเลยนะครับ ก็แน่นอนอย่างแรกเรื่องก็จะเล่าเกี่ยวกับตัวของอาเรลนะครับที่เป็นคนไร้อาชีพ ซึ่งเป็นที่ดูถูกของคนไปทั่ว แต่เรื่องนี้นะครับเขาก็จะเล่นกับเรื่องความไร้อาชีพ เท่ากับการจะเป็นอะไรก็ได้ หรือจะทำอะไรก็ได้ทำให้ตัวของอาเรลเองนั้นก็สามารถทำสิ่งต่างๆ ได้เท่ากับหรือมากกว่าคนอื่น และตัวของอาเรลก็ชอบที่จะหา skill ของอาชีพใหม่ๆ อีกทั้งเราก็จะได้เห็นในเรื่องนะครับที่ครอบครัวของตัวอาเรลก็เลือกที่จะช่วยหรือว่าสนับสนุนตัวของอาเรลอย่างเต็มที่ เนื้อเรื่องนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองบทหลักๆ ก็คือเมืองที่เกี่ยวกับดาบนะครับแล้วบทหลังก็จะเป็นเมืองที่เกี่ยวกับเวท ซึ่งเอาเข้าจริงๆนะครับทั้งสองบทถ้าอิงจากตัวอาเรลเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบเอื่อยๆชิลๆนะครับความรู้สึกในแต่ละบทก็จะไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ เมืองเวทน่าจะดีกว่าหน่อยสำหรับผมเพราะมีหลายธาตุนะครับทำให้สามารถเล่าได้มากกว่า ส่วนที่ต่างจริงๆนะครับสำหรับผมก็คงจะเป็นในส่วนของตัวละครรองที่มี character ที่สร้างสีสันต่างกันไป แต่สำหรับเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้มีตัวละครที่ชอบเป็นพิเศษนะครับส่วนงานภาพก็ถือว่าอยู่ในช่วงกลางๆ งานฉากก็ดูดีนะครับแต่ตัวละครดีไซน์ดูเน้นชิลเลยดูค่อนข้างจะเรียบๆงานแอคชั่นบทด้านดาบนะครับก็ทำแอคชั่นในช่วงแรกๆดูดี ฉากสู้ดูเป็นฉากสู้ที่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่ฉากสู้ที่ดูสำคัญกับดูมีแอคชั่นน้อย บทเวทก็จะคล้ายๆกันนะครับคือดีเป็นช่วงๆแต่ช่วงสำคัญก็ดันรู้สึกว่าดูทำออกมาน้อยไปหน่อย แล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมยังติดอยู่กันเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นที่น่าเสียดายนะครับที่เรื่องเล่าเป็นแนวชิลแม้ว่าจะมีการพูดถึงความพยายามของตัวอาเรลที่ต้องทำมากกว่าคนอื่น มีล้มลุกคลุกคลานในช่วงแรกๆบ้าง เพราะไม่มีพลังของอาชีพมาคอยช่วยเสริม แต่ด้วย mood และบรรยากาศของเรื่องนะครับ character ตัวอาเรลบวกกับการเล่าเรื่อง เลยทำให้เราได้เห็นถึงความพยายามของตัวเขาค่อนข้างน้อย ก็เลยจะทำให้ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ก็จะดูเป็นแนวพระเอก โอ พี ไปเลย มันก็จะดูขัดๆในแง่การเล่าด้วยเรื่องความพยายาม แต่เราก็จะรู้สึกว่าแบบแป๊บๆตัวอาเรลก็เก่งเลยนะครับ ดูฝึกน้อย ต่อมานะครับด้วยเรื่องเล่าคล้ายเดิม ระหว่างบทดาบกับเวท ซึ่งสำหรับผมแล้วคิดว่าก็น่าจะแบ่งบทให้ตัวละครลองสักหน่อย อาจจะเป็นบท reaction ที่มากขึ้น หรือการเล่าให้เราได้เห็นว่าตัวละครอื่นๆ เขาฝึกกันแบบไหนยังไง เพื่อเป็นตัวเปรียบเทียบกับอาเรลให้เห็นชัดมากขึ้นนะครับ ให้ภาพความพยายามของเขาเนี่ยดูมีมากขึ้น และสุดท้ายบทพี่สาวของอาเรลนะครับอาสเทียก็เรียกได้ว่าเล่ามาแบบรวบๆนะครับ เหมือนมาเล่าเฉลย แล้วก็เปิดตัวละครไว้เฉยๆ ก็ขอสรุปโดยรวมเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ดูเป็นอนิเมะที่ค่อนข้างจะชิลถึงชิลมากนะครับ เพราะว่ายิ่งบวกกับ character ของอาเรลที่ดูมีความเป็น chill guy อีกเนี่ยยิ่งทำให้เรื่องมีอารมณ์ที่เอื่อยและเปื่อยพอสมควร แต่เรื่องก็พอจะมีเป้าหมายของอาเรลในแต่ละบทแต่ละตอนอยู่ คือมันเลยยังไปได้ในแง่ของเนื้อเรื่อง ตัวแก่นเรื่องในช่วงแรกก็นับว่าดีนะครับ อีกทั้งเรื่องน่าจะยังมีอาชีพอื่นๆ ให้อาเรลได้ทำอีก นอกจากนักดาบและนักเวท ไหนจะบทความสัมพันธ์กับตัวไรน่าด้วยนะครับ ที่ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเชียร์อยู่พอสมควร ที่บทส่งมาขนาดนี้แล้วนะครับ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ไปไหนสักที รวมถึงบทบาทของอัสเทรีย พี่สาวของอาเรลในอนาคตด้วย ซึ่งถ้ามีการปรับบทให้ตัวรองเข้ามามีบทบาทมากขึ้น แบบตัวละครลิเลียหรือไคโตะก็น่าจะพอสร้างอรรถรสได้มากขึ้นนะครับ หรือเพิ่มสีสันได้บ้างก็ยังดี ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอนิเมะในคลิปนี้ ก็คลิปต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ